บางคนมีแผ่นรองพลาสติกใสเล็กๆในอ่างล้างจาน คุณควรมั่นใจว่ามันได้รับการปกป้อง เพราะคุณคงไม่อยากให้มีดขีดข่วนมันจนขาด แต่ด้านใต้ของมันจะเหนอะหนะและเป็นเมือกลื่นๆนะ คุณอาจจะไม่ต้องใช้มันเลยด้วยซ้ำถ้าคุณมีอ่างหิน และไม่ต้องกังวลไป เพราะมันค่อนข้างทนเลยล่ะ ไม่สามารถบอกลาแผ่นรองพลาสติกสุดรักได้งั้นเหรอ งั้นลองแทนที่มันด้วยซิลิโคนใสสำหรับการปกป้องที่มากขึ้นดูสิ สิ่งหนึ่งที่คุณควรซ่อนไว้คือถังขยะชั่วคราว โดยพื้นฐานแล้วมันคือถังธรรมดาธรรมดานี่เอง ซึ่งมันดูไม่สมควรมาอยู่ในห้องครัวของคุณโดยเฉพาะกับถุงพลาสติกที่ยื่นออกมานอกถัง ซึ่งคุณได้แต่หวังว่ามันจะไม่ขาด ตอนนี้คุณมี2ทางเลือกก็คือ ซื้อถังขยะจริงๆ โดยคุณจะต้องเช็คให้แน่ใจว่ามีฝาปิดและจะยิ่งดีกว่าถ้าเป็นฝาแบบกด หรือก็แค่ซ่อนถังเอาไว้จนกว่าคุณจะซื้อใหม่ก็แค่นั้น <laughs> ความสวยงามก็สำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของคุณหรือรูปลักษณ์ของห้องน้ำ <laughs> หากคุณมีที่แขวนแปรงสีฟันพลาสติก ถาดพลาสติกใส่สบู่ ทุกอย่างที่เป็นพลาสติกไปหมด คุณก็ควรจะพิจารณาซื้อของใช้ในห้องน้ำใหม่ยกเซตได้แล้ว ลองเลือกใช้โครเมียมดูสิ มันเข้ากับเกือบทุกสีและทุกดีไซน์เลย เอาล่ะ ตอนนี้ก็ขออยู่ในห้องน้ำสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องพูดถึงม่านอาบน้ำกันต่อ อย่างน้อยผืนนี้ก็ไม่มีเชื้อราขึ้นที่ปลายม่าน ดังนั้นม่านอาบน้ำก็ดูดีได้เช่นกัน สิ่งสำคัญก็คือต้องระมัดระวังในการเลือกสี โอเค ผมเข้าใจว่าคุณชอบสีแดง แต่ถ้าห้องน้ำคุณเป็นสีฟ้าน้ำทะเล มันไม่เข้ากันหรอกนะ ส่วนอันที่มีลายตลกๆก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเช่นกัน แน่นอน ลายแมวเป็นอะไรที่ฮาและโลมาก็เหมาะกับห้องน้ำ แต่ทำไมไม่ลองใช้สีที่เป็นกลางดูล่ะ คุณจะได้ไม่เบื่อและมันก็จะได้อยู่กับคุณไปนานๆ ถ้าอ่างอาบน้ำของคุณดูไม่ใหม่อีกต่อไปแล้ว และคุณก็กำลังคิดเรื่องปรับปรุงใหม่อยู่ ข่าวดี คุณสามารถทำเองได้ไงล่ะ แค่วิ่งออกนอกบ้านแล้วไปหาซื้อ acrylic liner ไม่กี่อัน มันทั้งถูกและหาซื้อได้ง่าย แถมง่ายต่อการติดตั้งด้วย โซฟาหนัง อาจจะถึงเวลาที่ต้องโละทิ้งในเร็วๆนี้แล้ว มันอาจจะมีราคาแพงและมากินพื้นที่อันมีค่าของบ้าน ลองตกแต่งด้วยผ้าโทรโทนสีกลางๆดู เพราะนี่จะทำให้มันดูสบายตาและอบอุ่นขึ้น เตาผิงปลอมอาจจะเป็นความฝันของบางคนที่ไม่เคยมีของจริงที่บ้าน ลองจินตนาการว่าใช้ชีวิตช่วงค่ำหน้าไฟที่แสนอบอุ่นดู ก็นะ พวกมันบางอันอาจจะดูดี แต่มันก็ไม่มีอะไรที่เหมือนของจริงเลยล่ะ ให้ลองเปลี่ยนหลอดไฟแทนจะดีกว่า คุณสามารถใช้ไฟสีเหลืองนวลหรือผสมผสานกับสีอื่นที่ต่างกันไปตามที่คุณต้องการได้ แล้วโคมไฟเพดานเก่าๆนั่นล่ะ นั่นคือสไตล์ของคุณจริงๆหรอ ถ้าใช่ มันทั้งย้อนยุคและดูดีเลยล่ะ แต่ลองดูตัวเลือกอื่นบ้างไหม โคมไฟทันสมัยก็ดูดีเช่นกัน มันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศของห้องคุณได้โดยสิ้นเชิงเลยล่ะ เหยือกกรองน้ำก็ดูเหมือนจะมีประโยชน์ และบางอันก็ถึงขนาดมีดีไซน์สุดเท่เลยล่ะ แต่เตรียมใจกับข่าวร้ายด้วยนะ เพราะพวกมันหลายอันนั้นทำงานได้ไม่ดีเลย มันมีหลายตัวเลือกหากคุณต้องการดื่มน้ำที่ดีและสะอาดจริงๆ ซึ่งระบบกรองน้ำเป็นวิธีที่เหมาะสมเลยล่ะ เพราะว่ากันว่ามันสามารถกำจัดสิ่งปนเปื้อนได้ถึง 99% เลย มองขึ้นไปสิว่าไงกำแพงที่ 5 ถึงคุณจะไม่ได้มองเพดานทั้งวันเพราะคุณมีหลายอย่างที่จะต้องทำแต่มันก็ควรจะได้รับความรักด้วยไม่ใช่หรอลองใส่สีสันให้มันดูสิอย่างสีฟ้านวลๆดูไหมหรืออาจจะเป็นเมฆก็ได้ คุณหิวมากคุณเปิดลิ้นชักและเอามือล้วงเข้าไปควานหาไปรอบๆแล้วดึงช้อนออกมาเยี่ยมถึงเวลาอัปเกรดมันแล้วให้รางวัลตัวเองด้วยถาดพลาสติกที่เอาไว้แยกอุปกรณ์กินอาหารของคุณดูสิ ห้องน้ำของคุณมีที่นั่งชักโครกแปลกๆไหมคุณอาจจะรู้สึกอยากติดตั้งที่นั่งชักโครกใหม่เมื่อคุณย้ายมาอยู่ที่ใหม่แต่บางอันโดยเฉพาะเป็นไม้หรือที่แย่กว่านั้นก็คืออันที่เป็นเบาะนุ่มๆนั่นก็เพราะว่าพวกมันเต็มไปด้วยเชื้อโรคเพราะเชื้อโรคเจริญเติบโตในที่นั่งแบบผ้าและแบบไม้หากคุณมีแบบนี้ที่บ้านให้ลองคิดเปลี่ยนมาใช้พลาสติกแบบทั่วไปแทนและเอาคะแนนพิเศษไปเลยหากคุณเลือกได้เข้ากับอุปกรณ์ห้องน้ำอื่นๆของคุณ บางครั้งสิ่งใหญ่โตที่สุดที่คุณสามารถไปทิ้งได้นั่นเป็นของที่ไม่ได้ใหญ่โตเลยและไม่ได้มีแค่อย่างเดียวด้วย คุณอาจจะยังมีสายชาร์จ iPhone 1 เก่าๆสาย USB มากมายแต่แทบไม่ได้ใช้มันเลยด้วยซ้ำเพราะตอนนี้มันปี 2020 แล้วถึงเวลาที่เราจะต้องร่วมมือกันทิ้งสายไฟที่ชาร์จและเคสเก่าๆเพื่อต้อนรับเพื่อนใหม่สุดเจ๋งอย่าง AirDrop และที่ชาร์จไร้สาย เอาล่ะคุณคงไม่อยากเก็บของหมดอายุเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นอาหารผลิตภัณฑ์สุขอนามัยแฟนหรือคูปองที่คุณไม่เคยใช้คุณอาจจะติดพวกมันไว้ทั่วตู้เย็นบนโต๊ะเล็กๆข้างประตูหน้าเอาล่ะ จงจำไว้ว่าคูปองทำให้คุณซื้อมากขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วมันเป็นของที่คุณไม่ต้องการจริงๆอยู่แล้วล่ะ หากคุณมีสัตว์เลี้ยงคุณก็น่าจะรู้ว่าพวกมันควรมีสไตล์ดีๆเช่นเดียวกับคุณเจ้าสโนว์บอลคงไม่บ่นอะไรถ้าคุณเอาจานที่ใส่อาหารเก่าๆของคุณให้มันแต่ลองนึกดูสิว่ามันจะ happy แค่ไหนเมื่อมีชามเป็นของตัวเองการเปลี่ยนจานใส่อาหารเก่าๆด้วยชามใส่อาหารแมวใหม่เอี่ยมอ่องก็เป็นความคิดที่ดีนะแต่อย่าคาดหวังคำขอบคุณแล้วกันบางทีมันอาจจะมาเข้าฝันคุณก็ได้นะ <laughs> อะไรคือสิ่งแรกที่คุณเห็นเมื่อไปที่บ้านบ้านเลขที่ยังไงล่ะตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างดูเรียบร้อยและหลีกเลี่ยงการสุ่มวัตถุมาใช้ด้วยเพราะครั้งหนึ่งคุณย่าของผมเคยใช้เทียนวันเกิดเป็นเลขที่อพาร์ตเมนต์ของเธอด้วยบ้าไปแล้ว อ่างของคุณมันกำลังร้องไห้อยู่มันอยากให้คุณกำจัดที่กรองพลาสติกได้แล้วคุณคงไม่อยากให้ของเหลือไปอุดตันท่อของคุณหรอกใช่ไหมมาเปลี่ยนเป็นของใหม่กันดีกว่าที่กรองโลหะดีๆจะสามารถกักเศษอาหารเล็กๆที่อาจจะไปสะสมในท่อระบายน้ำของคุณได้ ตอนนี้กระดูกสันหลังของคุณต้องการสิ่งที่เหมาะสมถึงเวลาอัปเกรดเก้าอี้ทำงานตัวเก่าของคุณแล้ว คุณก็รู้เก้าอี้ตัวเก่าของคุณนั้นพอเอนหลังไปก็ไกลจนหลังแทบหักเบี้ยวไปทางขวาแถมล้อก็หลุดอยู่ตลอดมีเก้าอี้สำนักงานใหม่ๆเก๋ๆมากมายที่ดีต่อหลังและคอของคุณและมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกถ้าคุณทิ้งเก้าอี้ของคุณซะและยืนทำงานแทนเพราะมันจะช่วยให้เลือดไหลเวียนรอบร่างกายได้อย่างอิสระมากขึ้นทำให้คุณตื่นตัวมีประสิทธิผลและมีความสุข นี่คือคำแนะนำจากนักวิทยาศาสตร์ อย่าเก็บซีเรียลไว้ในกล่อง แต่เอาจริงๆ กล่องของพวกมันก็มักจะใหญ่เกินกว่าที่จะใส่ในตู้ได้ประจำอยู่แล้วแหละ และคุณก็อาจจะอยากทิ้งภาชนะพลาสติกเก่าๆบางอันที่ใช้เก็บซีเรียลและธัญพืชต่างๆเอาไว้ ความคิดที่ดีที่สุดคือการเลือกโหลแก้วที่มีฝาปิดดีๆสักใบเพื่อใส่มัน เพราะมันจะทำให้ธัญพืชของคุณมีรสชาติสดใหม่หลายสัปดาห์ แถมยังดูดีไม่ว่าจะวางไว้ตรงไหนของห้องครัวก็ตาม เมื่อพูดถึงการตกแต่งจำไว้ น้อยแต่มาก ของในร้านมากมายอาจจะดูดีมาก แต่เมื่อคุณซื้อกลับบ้านแล้ว อาจจะไม่ได้ดูดีเท่าไหร่ ให้คงความเรียบง่ายเอาไว้ ให้นำของตกแต่งที่คุณชื่นชอบวางไว้บนชั้นวางด้วยตัวเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น หากคุณมีพรมเช็ดเท้าแปลกๆจำนวนมาก คุณอาจจะต้องคิดที่จะทิ้งมันไปบ้าง ในกรณีที่คุณซื้อมาเพื่อให้บ้านของคุณสะอาด คิดผิดเลยล่ะ เพราะยังไงฝุ่นก็คือฝุ่น สิ่งสกปรกก็คือสิ่งสกปรก ไม่ว่ามันจะอยู่บนพรมเช็ดเท้าหรือพื้นห้องนั่งเล่นก็ตาม ลองทำแบบที่ผมทำสิ ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านไง ไปเปลี่ยนแปลงสนามหลังบ้านบ้างดีกว่า ดูเตาบาร์บีคิวเก่าๆขึ้นสนิมที่ถูกวางไว้เฉยๆนั่นสิ แสงวาบและควันขโมง ว้าว รถเข็นวางของใหม่เอี่ยมอ่อง สิ่งที่คุณต้องมีก็เพียงแค่ไม้จำนวนหนึ่งและสี วางไม้ไว้ด้านบนแท่นตะแกรงเพื่อใช้วางของได้ จากนั้นทาสีเคลือบก็พร้อมใช้งานแล้ว อันนี้คือของโปรดฉันเลยล่ะ เทคโนโลยีเก่าอย่างเทป VHS Floppy Disk เทป แผ่นเสียง แผ่นซีดี เลเซอร์ดิส DVD มีแต่ความทรงจำ ความทรงจำ และความทรงจำ เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย การทิ้งสมบัติจากยุค 90 และ 2000 อาจจะเป็นเรื่องยาก แต่คุณทำได้แน่นอน แค่ปล่อยวางมันซะ จะว่าไป มีใครจำวง Pink Panther ได้ไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล